ฉันเป็นกะเทย
เป็นกะเทยเนี่ยบาป
ฉันเป็นกะเทย
เพราะว่าชาติที่แล้วอ่ะผิดลูกผิดเมียคนอื่น
ผิดศีล ฉันเป็นกะเทย
งั้นกูบอกเลยนะอีก20 ปีเนี่ยกะเทยทั้งโลกค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพูดไว้ก่อนแล้ว
ห้ามหยุดถ่าย
ขนาดจะตายยังห่วงคอนเทนต์ คุณจะสั่งสอนลูกคุณให้เป็นอย่างนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่มันต้องไม่ได้ออกมาเป็นข้อกฎหมายที่จะบังคับทุกคน
การที่ลูกไม่เหมือนคนอื่นส่วนใหญ่
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าลูกผิดปกติแต่ลูกเป็นสิ่งพิเศษเป็น limited edition นะ
ค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนรายการมิตรเปรียญ9ธรรมะเก๋ๆกับคนสวยๆมาแล้วนะคะคุณขาอุ้ยวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อฉันเป็นกะเทยรักใครไม่เคยนอกใจนะคะ กับเจ้าของวลีปังมากพี่นัท
ปังมากพี่นัท
นิสามณีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัทค่ะโอ้ยดีใจจังเลย
สวัสดีค่ะ ดีใจได้เจอกันอีกรอบแล้ว
ค่ะพี่นัทนั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ที่ตกควายครั้งที่แล้วยังโอเคใช่ไหม
<laughs> ดีขึ้นแล้วค่ะ
มีมีมตลอดไม่จบไม่สิ้นแล้วหนูถามหน่อยแค่มาให้สัมภาษณ์แต่งชุดใหญ่อะไรเบอร์นี้เล่นใหญ่อะไรเบอร์นี้มา
ค่ะ เขาเรียกว่าให้เกียรติรายการ
ไม่ได้ตั้งใจแต่งมาฆ่าพิธีกรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ได้อยู่แล้วแต่วันนี้เต็มที่นะให้ดูให้ดู
ตาย ดับสนิทเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
ทำไมออกแนว
ทำไมออกแนวหวานแหววนะคะหรือว่ากำลังจะมีรักครั้งใหม่อีกแล้ว
โอ้
ตายแรงมากถามหน่อยว่าทำไมถึง ต้องมาเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาใครๆก็พูดถึงคือตั้งใจให้มันเป็นใช่ไหม
ค่ะ นาจะบอกว่าคนชอบบอกว่าอุ้ยทำไมคิดคอนเทนต์เองได้หมดเลยคิดคอนเทนต์ได้เยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเห็นทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ได้หมดแต่นัทกลับไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นมองอันเนี้ยไม่เห็นเป็นคอนเทนต์ล่ะ
ค่ะ อันไหนคะ
ทุกอย่างคือนัทแค่รู้สึกว่านัทไปที่ไหนทำอะไรอะนัทก็เห็นทุกอย่างสามารถแบบ
ค่ะ อ๋อเอามาเป็นคอนเทนต์ได้สร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะดึงดูดความสนใจขอ่งคนได้
ออกมาเป็นคลิปหรือเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจ ใช ไม่รู้สิแต่ละคนก็จะมีเลนส์ผ่านตาตัวเองเนาะ
โอเคค่ะ
ใช่แต่ว่าตานะมันเห็นทุกอย่างเป็นแบบ
เฮ้ยอันนี้ก็น่าถ่ายเอ้ยอันนี้ก็น่าดูอันนี้ถ่ายไปคนก็น่าจะแบบอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปลงทุนถึงขนาดตกควายตกวัวมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่แล้วเราต้องแบบเอาตัวเองไปเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้พี่ต่อเน้น นัทตกควายเกือบตายอ่ะแต่คนก็ยังเม้นว่าอีเนี่ยเขาตั้งใจตกจะได้เป็นไวรัล
หนูก็นึกว่าเป็นแบบนั้นนะเอามันไม่ใช่เหรอ
มัน
ไม่ใช่เหรอ
คอนเทนต์วันนั้นน่ะนัทต้องการแต่งเป็นนางสงกรานต์ที่ขี่ควายเฮ้ยเราจะใช้ภาพ
วันสงกรานต์
CG มันธรรมดาไป
มันไม่เนียน
แต่นัทรู้สึกว่านัทต้องขี่ควายจริงแล้วจะเป็นควายธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นควายแชมป์ประกวด
แล้วถามจริงๆไม่มีความกลัวอะไรก่อนหน้านี้เลยเหรอคะว่าแล้วเราใส่ชุดจัดเต็มอย่างนี้แล้วก็ไปขึ้นนั่งบนหลังมันแล้วเขามันก็ยาวโค้งขนาดนั้นเผื่อมันขวิดขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ก็เลยเป็นควายยักษ์ นะว่าถ้าวันนั้นน้องขวิดคือนัทน่าจะตาย
โอ้
เพราะว่าเขาน้องอะยาวแล้วก็แหลมมากอะไรเงี้ยซึ่งการตกควายเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ทีมงานกลัวมากแต่ความเจ้าแม่คอนเทนต์ความเจ้าแม่คอนเทนต์นั้นคือรู้สึกว่านัทบอกตากล้องไว้แล้วว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพูดไว้ก่อนแล้ว
ห้ามหยุดถ่าย
ตาย
เพราะ
ขนาดจะตายยังห่วงคอนเทนต์โอ๊ยเกินไป
มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราตายจริงๆอ่ะมันมีกับตายฟรีกับตายยังได้อะไรบ้างถูกไหม
ตายยังไงให้โลกจำ
คือหมายถึงว่าวันนั้นถ้านัทตกควายแล้วควายเสียบท้องฮะ ตากล้องก็วิ่งก็มาช่วยไม่ได้ดังนั้นหน้าที่ตากล้องอ่ะมึงก็ record ไปเถอะ
โอ๊ยตายแล้วเชื่อแล้วฉายาเจ้าแม่คอนเทนต์เชื่อแล้วค่ะ พูดถึงแต่ละคอนเทนต์หน่อยอย่างหนูเองก็เคยไปนะที่สตูพี่นัทอะคือถ้าพี่นัททำงานสร้างคอนเทนต์มันก็อลังทุกอันมันเหมือนกับว่าเอาเงินมาละเลงละลายไหมคะกับคอนเทนต์เนี่ยอาถามจริงๆ
ค่ะ ต้องบอกว่าก็ทุกคอนเทนต์นะคะจะตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสนอยู่แล้วทุกเทป
คอนเทนต์อันไหนเยอะสุดที่ตั้งแต่ที่เคยทำมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้คือการลงทุนของฉันเยอะมาก
โอ้ โห
หรือจำไม่ได้คะหรือว่าทุกคอนเทนต์ก็คือเยอะหมด
ทุกคอนเทนต์คือเยอะมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดชุดใหม่ฟอร์มทีมใหม่
ตากล้องช่าง retouch ที่เราใช้สไตลิสต์หรือแบบ
หน้าผมวิกทุกอย่าง
ถึงว่าวันนี้มาคือขนมา10อ่ะ วันนี้ฉันมีสัมภาษณ์แขก10คนเลยเหรอทำไม มากันเยอะจังวะแต่อันนี้คือทีมงานหมดเลย
และถ้าถามว่าคุ้มไหมต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ของเม็ดเงินนะคะอย่างเช่นสมมติน้ำออกรายการพี่แพรรี่
<coughs> คุ้มไหมคะ ค่าตอบแทน
พี่แพรรี่ให้ค่าขนม10 บาท
ว้ายตายแล้วโปรดิวเซอร์ก็ไม่ให้แขกน้อย
แต่ว่าเราแต่ง แต่ว่านัทใช้ต้นทุนในการแต่งตัวออกมาเงี้ยสมมติอ่ะ100
ค่ะ
ถามว่านัทขาดทุนไหมนะบอกว่านัทไม่ขาดทุนเลยเพราะว่าการลงทุนกับคนดูอ่ะคุ้มสุดพี่แพรรี่มองว่าโอ๊ยนะเอาเงินมาละเลงแต่นะบอกนะไม่เอาเงินมานะเอาเงินหว่านลงไปแล้ววันหนึ่งมันก็จะโตขึ้นมาเป็นความชอบที่คนดูชอบเราสปอนเซอร์รักเราเดี๋ยวมันก็จะกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นเหตุผลว่าวันนี้นัท นิสามณีก็ยังคงอยู่ทุกคนก็ยังพูดถึงทุกรายการก็ยังเชิญไปออก
ค่ะ โอ้ยค่ะ แต่ถามว่าเหลือเงินเก็บในบัญชีไหมไม่เหลือเลย
ว้า อย่ามาพูดเลยนะคะเห็นล่าสุดไปทำอะไรแล้วแบนลิฟต์อีกแล้ว
อ๋อ
สวยขนาดนี้เชฟขนาดนี้แซวตั้งแต่แรกเลยชุดชมพูขนาดนี้แสดงว่ายังไงคะเรื่องหัวใจกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วเหรอคะ
โอ้โหก็เพิ่งเลิกกับแฟน
ตายชมพูก็ทั้งลิปนะ
สีใหม่ค่ะเพิ่งวางขาย
ว่า tie-in อะไรนะครับเมื่อกี้อะไรนะเพิ่งเลิกกันเลยนะ
เพิ่งเลิกกับ คุณแฟนเก่า
ค่ะ
ค่ะแต่ต้องบอกว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาแต่ว่าไม่มีคำว่าเศร้าเลยเพราะว่ามันเป็นการเลิกที่ตกลงเลิกทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อ๋อ
เลิกจากการเป็นแฟนกันมาเป็นพี่น้องกันมาเป็น partner ในการทำธุรกิจด้วยกัน
เอาใจในใจลึกๆจริงๆเศร้าไหมเสียดายไหมกับ
ใช้คำว่าโหวง
โห
คือถ้าถามว่าเศร้าร้องไห้ไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นความโหวงเพราะว่าเราอยู่กับเขามา10 ปีเนาะตั้งแต่เด็กจนแบบเราเริ่มโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากวันหนึ่ง มันจะไม่ได้นอนด้วยกันแล้วจะไม่ได้เอากันแล้วอะไร มันก็แอบแบบ
<laughs> ในประเด็นหลักอยู่ข้างหลังนี่แหละ
ไม่
มันจะเพราะว่ามันจะไม่ได้เอากันแล้ว
มันก็แอบมีความแบบ โหวงโหวงแบบเฮ้ยบางอย่างหายไปแต่ที่ไม่เศร้าเพราะว่ามันไม่ใช่การแบบบล็อกเบอร์บล็อกไลน์แล้วไม่เจอกันแล้วไง
<laughs> ค่ะ อืม อ
คือเราก็ยังเจอกันยังทำงานด้วยกัน
ื ม ค่ะ
มันก็เลยไม่ถึงขั้นเศร้า
มีโอกาสจะ return ไหมคะ แสดงว่ามีแหละ เลือกคอนเทนต์มั่ง
ถ้า ถ้าจะ return เนี่ยเผื่อมีสปอนเซอร์ก็จะ
จะแบบจะขาย
content
จะขายลิฟต์ไงก็แบบต้องมาเลิกคอนเทนต์นิดนึง
คิดว่าไม่น่าจะ return คิดว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยแบบ work มากทุกวันนี้ยังช่วยเขาหาแฟนอยู่เลย ใช่
มันมีเหรอคนแบบเป็นแฟนกันเลิกไปแล้วเดี๋ยวกูช่วยหาคนใหม่ให้อย่างเงี้ย
เดี๋ยววันหนึ่งแพรรี่เลิกกับแฟนจะเข้าใจ
ว้าย
แต่ยังไงรออีก10 ปีอีกอะไรว่าไป
อ๋อ เออ
เอาแล้วทางบ้านมาแบบรู้ว่าเรา แต่งหญิงแล้วก็ยอมรับเราแบบจริงๆจังๆเมื่อไหร่
น่าจะเป็นตอนไม่เกินม.2 ค่ะที่แม่พาไปซื้อวิกนะจำได้ว่าตอนนั้นบ้านนั้นก็ยังแบบแทบไม่มีเงินเลยคือ
ค่ะ
วิกอันนึงเนี่ยจำได้เลยว่าวันนั้น550ซื้ออยู่ตรงพาหุรัตน์
สมัยก่อนนะ550แพงนะ
เยอะมากสิ่งที่แม่ทำวันนั้นมันมีความหมายที่ทำให้นัทอะกลายเป็นตัวนัททุกวันนี้
เหมือนแล้วก็แบบพอเรามีคนที่เรารักในครอบครัวสนับสนุนเราเข้าใจเรามันนี่มันเป็นแรงผลักดันสำคัญเลยที่ทำให้เราแบบ
ใช่ นัทจะบอกว่า
เป็นตัวของตัวเอง
คนที่ ใช้คำว่าใกล้คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่จะต้องได้เริ่มจากการ รู้จักตัวเอง
ค่ะ
และคนใกล้ตัวเข้าใจ
อืม
ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นกะเทยนะ
ค่ะ
หมายถึงผู้ชายก็จะมีสิ่งที่เขาต้องการที่บ้านยอมรับในรูปแบบของผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงก็เหมือนกันตัวกะเทยหรือสาวประเภทก็เหมือนกันถ้าได้รับการยอมรับจากคนในบ้านนะอุปสรรคเวลาออกไปข้างนอกนะ
เล็กน้อยเลย
มันจะเล็กมากถ้าคนในบ้านรอ support เหมือนอย่างเช่น
จริงจริง ค่ะ
ครูเนี่ยเรียกแม่นะไปคุยเลยนะว่ารู้ไหมคะว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนคือครูเนี่ยก็เป็นห่วงนะเข้าใจนะ
ค่ะ แล้ว แล้วครู support ไหมและอีครูต้องเขียนรายงานมาเพื่ออะไรอยากรู้ว่าที่เขียนเพราะว่าเพื่อจะได้รู้แล้วก็จะได้แบบเตรียมนู่นนี่นั่นหรือเขียนมาเพื่อจะ ฟ้องจะประจานหรือจะอะไร
นัทถ้าตอนเป็นเด็กนัทมองว่าครูน่าโมโหอยากตบครูมาก
คิดว่า
แต่ว่าพอเราโตมาเราก็เริ่มเข้าใจบริบทครูว่าครูอาจจะเป็นแบบ old fashion หมายถึงยุคนั้นเนี่ยครูเป็นห่วง
อ๋อ
ว่าการที่เราเป็นกระเทยเนี่ยอาจจะหางานยากไหม
อ๋ออ๋อ
จะโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนหรือเปล่าถ้าเรากลับไปเป็นผู้ชายได้อาจจะดีกับตัวณัฐชัยมากกว่า
อื
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครูเขาก็
ม <laughs> เรียกอะไรนะครูเรียกว่าอะไร <laughs> ใช่
ณัฐชัย ยุคนั้นไม่มีนิสามณีไงมีณัฐชัย
อ๋อ
ครูเขาก็จะเป็นห่วงแหละ
ค่ะ
แต่อาจจะแบบถ่ายทอดไม่ smooth
วิธีการบอกเล่า
แต่ว่าความน่ารักของแม่เนี่ยคือแม่ไปถึงห้องฝ่ายปกครอง
ค่ะ
แม่บอกว่าทราบค่ะว่าลูกเป็น
อ๋อ
แล้วก็ ไม่มีนโยบายที่จะทำบังคับให้ลูกอ่ะต้องกลับไปเป็นผู้ชาย
อ๋อ
หลังจากนั้นมาครูก็เลยไม่ต้องเรียกนัทไปคุยเรื่องนี้อีกเลย
ค่ะอืม
ใช่ ดังนั้นน่าจะบอกว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่สมมติเรารู้แล้วแหละเราเห็นว่าลูกเราแบบตุ้งติ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยห้ามให้ตายอ่ะสมมตินะจากประสบการณ์นั้นนะห้ามให้ตาย10คนอ่ะจะกลับไปเป็นผู้ชายอ่ะสักหนึ่งได้มั้งหรือสุดท้ายบั้นปลายก็ไปเป็นเกย์เป็นอะไรอยู่ดี
ตุ้งติ้งอะไรเงี้ย อืม ใช
ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือ
่
support แต่ไม่ได้หมายว่าทุกคนต้องไปซื้อวิกให้ลูกนะ คือ
<laughs> support หมายถึงในความเขา
เข้าใจแล้วไม่ต้องกีดกัน
support หมายถึงว่าในเชิงจิตใจอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ว่าสิ่งที่ลูกเป็นเนี่ยมัน
ไม่ได้ผิด
การที่ลูกไม่เหมือนคนอื่นส่วนใหญ่
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าลูกผิดปกติแต่ลูกเป็นสิ่งพิเศษเป็น
อื ม
limited edition นะ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งก็จะอธิบายว่ามันไม่ผิดมันไม่มีใครผิดจากการที่ใครสักคนหนึ่งเลือกจะเป็นอะไรในแบบของตัวเอง
ค่ะ
ก็ <laughs> จริงๆจริงๆถ้าบอกเป็นช่วงเวลาคงบอกไม่ได้แต่ว่ามันมีคำหนึ่งที่แม้แต่ตอนเราบวชหนูและแม่จะพูดก็คือเราก็รู้เลยว่าแม่หมายความว่าไงคือแม่จะบอกว่าแม่เลี้ยงลูกของแม่มาฉะนั้นแม่รู้ว่าลูกของแม่เป็นอะไร
อ๋อ
คือแม่จะรู้ฉะนั้นหมายความว่าแม่ก็ไม่ได้ทั้งสนับสนุนแล้วก็ไม่ได้ทั้งห้ามปรามคือเขาก็รู้แหละแล้วเขาก็เหมือนว่าเฝ้ามองเราในแบบให้เราแบบเติบโตในเวของเราโดยที่เขาไม่เข้ามาแบบก้าวก่ายหรือทำให้เรารู้สึกว่าเราอึดอัดกับสิ่งที่เราเป็นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พร้อม
อืม
support ว่าถ้าตัดสินใจแน่ชัดว่าอยากเป็นแบบนู้นแบบนี้แม่ก็ไม่ได้ติดหรือมีปัญหาอะไร
น่ารักมากหนูขอถามอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
น่าจะเคยได้ยินคำว่าเป็นกะเทยเนี่ยบาปอยากรู้ว่าในแง่ของศาสนา
ตายก็ที่นั่งอยู่นี่ก็บาปแล้วสองคนค่ะ
จริงๆแล้วการที่เราเป็นกะเทยเนี่ย มันบาปไหมแล้วก็เขาจะมีคำพูดหนึ่งตอนเด็กๆเขาจะแบบกล่อมหัวนะตลอดเลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เกิดมาเป็นกะเทยเพราะว่าชาติที่แล้วอ่ะ
ผิดศีล
ผิดลูกผิดเมียคนอื่น
จริง
งั้นกูบอกเลยนะอีก20
อัน
ปีเนี่ยกะเทยทั้งโลกค่ะเพราะอีดอกตอนนี้มันมี
มันมี Tinder มันมีแชทลับใน IG อีดอก
นัดกันซ้ำ อีก20 ปีเนี่ยคือเป็นเกย์เป็นกะเทยกันหมด
อีพวกมันว่าเป็นชายแท้ก็ระวังไว้เลย
เออ
ชาติต่อไปคือชาติทดลองของมึง และมึงก็จะเป็นจริงแล้วมึงจะต้องเป็นจริงเพื่อใช้กรรมอีก500ชาติ อันนี้ต้องพูดตามข้อเท็จจริงก่อนว่ามันมีคำสอนบางส่วนที่ support วิธีคิดแบบนี้จริงเรื่องการอ้างเรื่องอดีตชาติซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมันแฟร์ไหมความหมายคือเวลาอ้างแบบนี้มันแฟร์กับกูไหมเพราะกูก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วกูไปทำอะไรแล้วมึงรู้เหรอชาติที่แล้วมึงไปทำอะไรและมึงมั่นใจได้ยังไงว่าต่อให้มึงไม่เป็น LGBT ไม่เป็น Q มึงเกิดมามึงมีบุญมากกว่าคนอื่น 100% ทุกคนเกิดมาก็มีกรรมเหมือนกันหมดแต่พอเวลาเราเป็นเพศทางเลือกเพศหลากหลายอ่ะมันก็จะถูกโบยมากกว่าคนอื่นว่านี่ที่เป็นแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกตินะจ๊ะมันเป็นเรื่องของการผิดศีลข้อที่3 ข้อกาเมซึ่งมันมีจริงๆนะคะคำสอนแต่ว่าเราต้องมาดู
เออ อ๋อ
concept วิธีสอนแบบศาสนาพุทธว่าจริงๆอ่ะพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับเรื่องของอะไรกันแน่เรื่องของอดีตหรือเรื่องของปัจจุบัน
เออ งั้นสรุปว่าการที่เราเป็นกะเทยบาปไหมคะ
บาปมันตัดสินกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> บาปไม่บาปรู้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้เลย
อ่า แล้วสิ่งที่หนูกังวลใจคือ
ค่ะพี่นัท
ในแง่ของความเชื่อทางศาสนาพุทธอะค่ะเขาจะบอกว่าถ้าเกิดมาเป็นเพศชายต้องบวชให้พ่อให้แม่แล้วการที่เราเป็นกระเทยอย่างเงี้ยเราบวชไม่ได้อะ
มันจะมีวิธีคิดแบบว่าการบวชคือการตอบแทนความกตัญญูเป็นรูปแบบของความกตัญญูแต่มันก็ต้องต่อท้ายว่ารูปแบบหนึ่งเท่านั้น
มันจะแย่ไหม อ๋อแสดงว่าเลยมีรูปแบบอื่นในการแสดงความกตัญญูกับบุพการีได้อีก
มันไม่ใช่ว่า มันต้องมีสิฮะมันพระพุทธเจ้าไม่เคย fix ว่ายูจะตอบแทนความกตัญญูคือต้องบวชเท่านั้นไม่มีเลยพระเจ้าแค่พูดแค่ว่าใครที่แบบชักจูงมารดาบิดาซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมหรือทำอะไรในทางที่เป็นบาปเป็นอกุศลแล้วเราในฐานะลูกสามารถชักจูงท่านให้มาอยู่ในทางที่ดีได้ support ท่านให้ท่านเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการกระทำให้มาเป็นคนดีอันนี้คือวิธีการกตัญญูซึ่งใครก็ทำได้
อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ให้ไปบวชมึงได้ไปบวชยังไงพอกะเทยบวชมึงก็ว่าอีกแล้วตุ๊ดแต่ว่ามันเดาะห้ามบวชเกิดมาก็มีบาปบวชก็ไม่ได้อีกตกลงมึงได้อะไรมึงชาวอะไรไม่เข้าใจจริงๆมันไม่แฟร์แล้ววิธีคิดควรจะหมดไปได้แล้วแต่อันนึงที่อยากจะบอกคือทำไมสมัยก่อนคือต้องมีวิธีคิดว่าต้องบวชเท่านั้น
แต่ ค่ะ อืม
เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะการศึกษาไม่เจริญวิธีคิดของคนสมัยก่อนศูนย์รวมอยู่ที่วัด
ดังนั้นถ้าไปบวชก็จะได้เรียน
ก็มันก็จะคือวิธีการแบบว่าไปบวชแล้วได้ไปเรียนมันเป็นการเปลี่ยนผ่านคนอ่ะมันมีทุกที่นะเราไปดูดีพวกชนเผ่ามันมีนะเวลาถ้ามึงแบบมึงจะเปลี่ยนจากความเป็นเด็กเป็นผู้ชายมึงต้องแก้ผ้าแล้วก็โดดข้ามโคไปอย่างเงี้ย
อ่า เออ
มันจะเป็นความเชื่อลักษณะนี้หรือไม่ต้องเอามือสอดเข้าไปในอะไรสักอย่างแล้วว่าให้มดมันกัดเพื่อที่แบบว่าถ้ามึงทนได้ก็คือ
โตละ
ผ่านวิธีนี้คือโตแล้วเหมือนกันสังคมพุทธในอดีตก็มีวิธีคิดแบบนี้ว่าลูกผู้ชายถ้าไม่บวชเป็นคนดิบคือยังไม่ได้มึงยังไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้ามึงไปผ่านการบวชไปแล้วสักพรรษาหนึ่งออกมามึงเป็นทิศแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนแล้ว
จะมาทำงานจะไปขอลูกสาวใครเขาก็จะยกให้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งสมัยนี้ไม่จำเป็นแล้วเงินเท่านั้นที่ not everything
อุ้ยอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
โอ้ยตายเลย
แล้วถ้าแบบว่า พ่อแม่อยากให้เราบวชจนแบบกึ่งบังคับทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามแล้วตัวนั้นเองเงี้ยโอ้กตัญญูกับพ่อแม่งั้นยอมไปบวชแต่เรารู้ว่าเราเป็น
อ่ะ ค่ะ
LGBTQ เงี้ยจริงๆแล้วมันจะยิ่งบาปกว่าเดิมไหม
มันไม่มีประโยชน์ใดๆเลยในเชิงของการบังคับเพราะว่าจุดประสงค์ของการบวชจริงๆตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องปัจเจกของคนที่อยากบวชเลยก็คือเขาบวชก็คือเพื่อตัวเขาด้วยนะไม่ใช่เพื่อครอบครัวมันไม่มี
ค่ะ เออ
mindset เรื่องการบวชเรื่องกตัญญูนะสมัยก่อนต้องหนีอย่างพระเจ้ายังหนีเพราะว่าพ่อแม่ไม่อนุญาตก็ต้องหนีออกไปบวชเพราะว่าพระเจ้าอยากจะพ้นทุกข์ด้วยตัวเองมันไม่มีวิธีคิดแบบบวชเพื่อกตัญญูฉะนั้นก็จึงอยากบอกว่าในกรณีที่แบบถ้าคุณไปบังคับไปฝืนใจให้ใครสักคนหนึ่งไปบวชโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะบวชอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขที่จะบวชอยู่แล้วบวชเข้าไปเขาปฏิบัติธรรมเขาอยู่ในฐานะความเป็นพระเขาก็ไม่ได้ความสงบสุขจากใจเขาเพราะเขาไม่ได้บวชฉะนั้นไม่ว่าตัวคุณเองที่บังคับให้เขาบวชหรือตัวที่เขาบวชมันไม่ได้ประโยชน์อะไรฉะนั้นไม่อยากให้การบวชเป็นเรื่องของการบังคับเพราะมันไม่มีประโยชน์อยากให้เรื่องเป็นเรื่องของเจตนารมณ์ความพึงใจของใครของมัน
อ่า อืม อืม ค่ะ สมเป็นมิตรเปรียญ9จริง
อ๋อมงยังอยู่ <laughs> ทีนี้เรื่องนี้มาแชร์ความเห็นกันบ้างหนูไม่ต้องตอบคนเดียวให้พี่นัทช่วยแชร์ความคิดเห็นด้วยมองยังไงกับที่มีคนบางกลุ่มซึ่งเขาอาจแบบจะเป็นคนยุคก่อนเจนก่อนแล้วเขาติดวิธีคิดแบบจารีตแบบศาสนาเขาบอกว่าเนี่ยกำลังจะผลักดันนะคะสมรสเท่าเทียมเข้าสภาไปเนี่ยโอ้ยมันเป็นเรื่องบาป
บางศาสนาเขาไม่ยอมรับเลยให้ชายชายหญิงหญิงมาเอากันแต่งงานกันบัตรสีบัตรเถลิงแล้วจะไม่ออกกฎหมายอีกมันบาปฉะนั้นกฎหมายนี้อย่าไม่มี
เขามองอย่างนี้พี่นัทว่าไงอ่ะ
อย่างแรกนะ พยายามเปิดใจแล้วก็เข้าใจคนที่ไม่เห็นด้วยก่อน
โอ้ดีจัง
หมายถึงว่าเราต้องเปิดใจเข้าใจก่อนว่าเขาก็โตมาในรูปแบบนึงมีแนวความคิดแบบนึง
ค่ะ ค่ะ
การที่เขาจะมองว่าเฮ้ยคนเพศเดียวกันมาแต่งงานกันเป็นเรื่องแบบบัดสีบัดเถลิงเราเข้าใจได้
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้ต้องมาดูว่าไอ้ข้อกฎหมายเนี้ยมันทำเขาเดือดร้อนหรือทำคนอื่นเดือดร้อนไหมเช่นถ้าบอกว่าการแต่งงานในเพศเดียวกันเป็นบาปแต่มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือมันเป็นกฎหมายที่ทำให้คนมีใครสักคนแบบต้องถูกริดรอนอะไรไปอ่ะ
อืม <laughs> เออเออเออ
นับว่ามันควรที่จะมีเอาไว้คุณไม่ได้ใช้แต่มีบางคนต้องใช้เหมือนกับยาสามัญประจำบ้าน
เขาอื ม ค่ะ
กฎหมายข้อนี้เหมือนยาสามัญประจำบ้านหมายถึงว่าวันนี้ เรามีไว้ก่อน
ก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร
แล้ววันหนึ่งใช่มันไม่เดือดร้อนใคร
อืม
ยาสามัญประจำบ้านอยู่ในตู้ในบ้านมันไม่เดือดร้อนใครไม่เป็นอะไรเลยแต่วันหนึ่งถ้าเราต้องใช้หรือคนใกล้ตัวต้องใช้จะได้พร้อมใช้
ค่ะ เออ
อยากให้พอนัทเปิดใจแล้วฝั่งที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็อยากให้เปิดใจดูด้วย
เปิดใจเราฟัง
เนาะ
แต่สำหรับมุมมองของดิฉันที่ฉันอยากให้แยกเนาะเพราะว่าเรื่องของรัฐก็ส่วนเรื่องของรัฐเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของศาสนาเพราะว่าบ้านเมืองเรามันเป็นรัฐแบบฆราวาสวิสัยอะมันไม่ใช่แบบเอาหลักศาสนามาเป็นกฎหมายอะมันไม่ใช่รัฐศาสนาบ้านเมืองเราไม่ใช่รัฐศาสนาฉะนั้นเวลาพูดเรื่องกรอบศาสนา
แล้วพี่แพรรี่
คุณก็เอาไปพูดกันในกลุ่มของคุณเป็นความเชื่อคุณจะสั่งสอนลูกคุณให้เป็นอย่างนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่มันต้องไม่ได้ออกมาเป็นข้อกฎหมายที่จะบังคับทุกคน
เออ
เพราะว่าพลเมืองไทยมันมีหลากหลายศาสนาและที่สำคัญก็คือกลุ่มคนไม่มีศาสนาก็เยอะขึ้นฉะนั้นกฎหมายมันต้องแฟร์กับคนทุกกลุ่มไม่ใช่ว่าแฟร์กับคนศาสนาใดศาสนาหนึ่งมันไม่ได้ก็ต้องเอาเรื่องศาสนาหลบไปเอาเรื่องของอย่างที่พี่นัทพูดเห็นด้วยนะเรื่องการลิดรอนเอามาตั้งเป็นประเด็นเป็น
อืม จริง
choice มาพูดกันว่ามันลิดรอนสิทธิใครหรือเปล่ามันกระทบใครเอาแค่ประเด็นนี้แต่ถ้ามันไม่ได้ลิดรอนมันไม่ได้กระทบมันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปคัดค้านหรือไปพยายามทำให้มันไม่เกิดขึ้น
ใช่ จริงค่ะ เลิศ
ค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านค่ะ
คำถามอะไรคะพี่นัทคะ
เขาฝากมาบอกว่าผมอยากจะไปบวชไปขอกับ HR ฝ่ายบุคคล
ค่ะ
ซึ่งจุดประสงค์เขาอยากบวช1 พรรษาเนาะแต่
ค่ะ
HR ให้แค่7 วันอย่างเงี้ย HR บาปไหมที่ห้ามให้เขาไม่ไปบวช1
ไม่
พรรษา
จริงๆจะไปมองแบบตัดสินเลยมุมใดมุมหนึ่งก็ไม่ถูกนะเพราะว่าฝ่ายบุคคลเขาก็มีเหตุผลของเขาเพราะว่าจากคุณไปบวชคุณต้องทิ้งงานไงแล้วถ้าคุณเป็นลูกจ้างประจำคุณกินเงินเดือนอย่างเงี้ยการที่คุณทิ้งหน้าที่ทิ้งงานไปมันก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นฉะนั้นคุณก็ควรเคลียร์ก่อนให้เรียบร้อยถ้าจะบวช1
ใช่ อืม
พรรษาต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรหรือจะลาออกไปเลยก็ได้ไม่ต้องสนใจทีนี้ไม่ต้องสนใจแล้วลาออกไปเลยแล้วก็ไปบวชเอาอย่างนี้แต่ว่าจะไปบอกว่าเขาบาปเพราะว่าเขาให้คุณไปบวช7
เออ
วันมันก็ไม่ได้นะคะ อะไรนะคะอ๋อเป็นพระทำงานบางอย่างไม่ได้ค่ะ ถ้ามึงเป็นพระแล้วมึงยังห่วงงานมึงก็ออกมาเถอะมึงจะไปบวชทำไมคือมันจะ มีคำหนึ่งในเวลาเขาถามเวลาคู่สวดเขาถามพระตอนบวชเขาถามว่าคุณเป็นราชภัฏไหมคือเป็นคนที่แบบต้องรับราชการหรือเปล่าหรือทำงานราชการอะไรไหมถ้าคุณเป็นคุณไม่ได้ก็ต้องไปเคลียร์ให้มันเรียบร้อยต้องลางานลาอะไรมาก่อนมึงกำลังบิณฑบาตอยู่แล้วเจ้านายแบบไลน์มาหามึงหรือทำสวดมนต์ทำวัดอยู่อย่างเงี้ยอย่าลืมส่งงานนะครับหลวงพี่อย่างเงี้ย มันจะไปได้บุญยังไงวะ ฉันเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วไปบวชหอมปากหอมคอมากเลยนะโอ้ยวันนี้เรา
จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
โอ๊ยฉันแต่งหน้าทำผมมานานกว่ามาออกรายการอีกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแขกรออีกประมาณ10 คนค่ะพี่นะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ
โอเค โอ้ยยังไม่อยากกลับเลย
ก็สวยช่ำๆเอาเนี่ยให้ทิ้งท้ายไว้แบบนี้เพื่อให้ทุกคนแบบอยากติดตามพี่นัท นิสามณีต่อไปอีกอย่าเพิ่งไปพูดหมดเดี๋ยวคนเบื่อ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะก็วันนี้ตรงกับหัวข้อที่เราพูดกันเนาะว่าเป็นกะเทยรักใครไม่เคยนอกใจซึ่งเราพูดกันตอนไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละแต่หัวข้อหลักๆก็คือเรามาพูดเรื่องแบบกลุ่ม LGBTQ กับศาสนาเนาะในมุมมองว่ากลุ่มคนแบบพวกเรามองศาสนายังไงแล้วเราก็มาตั้งประเด็นคำถามที่สำคัญที่เป็นช้อยวันนี้ที่เราพูดกันก็คือการเป็นกะเทยการเป็น LGBT มันบาปไหมตามหลักศาสนาซึ่งดิฉันทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้นะคะว่าเดี๋ยวจะมาพูดตอนจบนี่เลยค่ะวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธศาสนสุภาษิตฝากให้คิดกันนะคะพระพุทธเจ้าบอกว่ากัมมุนาวสโลโหติกัมมุนาโหติธรรมโนคนจะเลวก็เพราะการกระทำค่ะคนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำเช่นกันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นตุ๊ดนะคะ
เออ
ฝากไว้ค่ะ